พูดคุยตู้ใหม่นะครับ Golden ชุดที่ 4 อันนี้เรียกง่ายๆว่าเป็นตู้วิ่งถามว่าตู้นี้ดียังไงเนาะเนื่องจากมันได้เหรียญเมื่อออกเป็นสายวิ่ง สามารถทำเหรียญ 18% เป็นโจมตีเลือดหรือเกราะได้ ถามว่าเหรียญนี้ดีหรือไม่อ่ะเดี๋ยวเราคุยก่อน เราคุยตู้นี้ก่อนว่ามีตัวละครไหนที่โอเคบ้าง ส่วนตัวมองว่าแค่เมาโก้สำหรับคนทำ sup เขียวโซออนเท่านั้น ย้ำเท่านั้นอย่างอื่นไม่มีนะครับและไอเหรียญ 18% เนี่ยสุ่มเท่าไหร่นะครับเบ็ดเสร็จก็คือ100โล ถ้าถามผมเนี่ยเอาว่าตัวละครเนี่ย ตัดไปก่อน เอาว่าสมมุติถ้าเราไม่เอาเลยนะแบบเราไม่ได้ต้องการเมาโก้จริงๆอ่ะเราตัดไปเลยก็ได้นะอ่ะทีนี้เราก็มาคุยที่ว่าไอเหรียญเนี่ยสำคัญหรือเปล่า เราก็จะมาย้อนในส่วนของ challenge กันบ้างครับ เนื่องจาก challenge เนี่ยสายวิ่งเนี่ยมันมีมาเสมอ สายหมัดมีเสมอถูกไหมอ่ะอันเนี้ยยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่ารอบเนี้ย ออกโจมตีเป็นท่าสีแดง เห็นป่ะหรือก่อนหน้านี้ก็มีที่เป็นสายโล่สายหมัดสายอะไรเงี้ยมันมีมาเรื่อยๆถ้าไม่รีบผมก็อยากแนะนำว่าเก็บครับไอเนี้ยใช้เอาจาก challenge เอาโดยที่ข้ามตู้ไปเลยก็ได้ ในกรณีที่ใครอยากจะสุ่มเนี่ยส่วนตัวผมมองงี้ถ้าตู้แบบเนี้ยแต่เปลี่ยนตัวละครย้ำแต่เปลี่ยนตัวละครเช่น อาจจะเป็นคิงวิ่ง ตัวเล่นได้อาจจะเป็นแฟรงกี้หรือเป็นตัวละครที่มันเล่นได้อะงงว่าเป็นตัวที่มันเล่นได้อะหรือเอาตัวแบบมาเพื่อเป็น sup ก็ได้อะ อะไรอย่างนั้นอะอย่างเงี้ยน่าสุ่มเพราะว่าอย่างน้อยสุ่มมาตัวเล่นไม่ได้ก็เป็น sup ได้คือส่วนใหญ่อยากให้มองว่าตัวที่มาเป็น sup ซะมากกว่าถ้าเป็น sup ได้ แล้วได้เหรียญอย่างเงี้ยเอาไปเถอะมันคุ้มเหมือนตู้ลูฟี่อ่ะเหมือนตู้ลูฟี่แบบเนี้ยงงอ่ะเอ้ยตัวละครสมมุติถ้าเปิดสุ่มได้ซ้ำอ่ะแม่งก็ได้โคล่าใช่ไหมหรือถ้าได้ตัวลูฟี่หมัดมาแม่งก็ sup อ้าวไอ้นี่แม่งก็ sup ไอ้นี่แม่งก็ sup อะไรอย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ยมันคุ้มกว่า <laughs> ชัดเจนป่ะผมเลยบอกคือมีคนถามแบบ เนี่ยแล้วมันใช้แค่75เพชรใช่ป่ะแม่งได้อันเนี้ย3ก้อน ดีกว่าเยอะเห็นไหมแล้วพอมาเทียบกับตู้เนี้ย100ได้ 18% สายวิ่งอันเดียวแถมสายวิ่งอันเนี้ยเราสามารถหาได้ด้วยนะจากใน challenge ดังนั้นก็เลยเพื่อ <laughs> อันนี้แค่ ของส่วนตัวคิดว่าแบบนั้นนะครับส่วนถ้าใครอยากสุ่มก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะที่เหลือก็ลองตัดสินใจกันดูเนาะ